สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการแก้ไขข้อมูลส่วนตัวกับทางเว็บไซต์ Manymaket ดอท คอม ผ่านทางมือถือกันนะคะ หลังจากที่เราทำการสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างประวัติส่วนตัวกับทางเว็บไซต์ Manymaket ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเจอคำว่าแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ให้เราทำการคลิกเข้าไปค่ะ แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นระบบจะให้เราทำการอัปโหลดรูปภาพจากคลังภาพภายในมือถือของเรา หรือจะเลือกรูปอวตารมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นให้ตามด้วยชื่อค่ะ และตั้งรหัสผ่านใหม่ ในส่วนนี้หากเราต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ให้เราทำการกรอกลงไปเท่านั้นค่ะ ถัดไปค่ะ ชื่อและนามสกุลค่ะ ตามด้วยชื่อเล่นนะคะ แล้วก็ระบุเพศค่ะ ตามด้วยอีเมล address นะคะ หลังจากนั้นให้เราใส่ที่อยู่จริงของเราลงไปค่ะ ตามด้วยเบอร์โทรติดต่อค่ะ และ ไลน์ ไอ ดี ค่ะ หรือเราจะเลือกให้ลิงก์เพิ่มไปที่ Facebook หรือ Google Plus ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแสดงการตอบรับว่าบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดโอเคค่ะ ถัดมาให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเจอคำว่ายืนยันตัวตนนะคะ ให้เราทำการคลิกเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้เรากรอกเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนลงไปค่ะ และอัปโหลดสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมขีดคร่อมลงไปค่ะ เสร็จแล้วคลิกอัปโหลดค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแสดงป๊อปอัพแสดงการจัดส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดโอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับขั้นตอนการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว ผ่านทางมือถือกับทางเว็บไซต์ Manymaket ดอท คอม สวัสดีค่ะ